สวัสดีเพื่อนๆช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นหอม ต้นหอมที่เรากินกับข้าวผัดเนี่ยนะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะ นี่พอดีซื้อต้นหอมมาเยอะ ตัดให้เหลือเท่านี้ เอาใบไปใช้แล้วเอาหัวมาปลูก เนี่ย เพื่อนก็ตัดรากออกเนี่ย ตัดรากออกนะเพื่อนเนี่ยให้เหลือประมาณแค่เนี้ย เนี่ยขนาดเนี้ยแล้วเราก็มาจิ้มปลูกได้เลย เป็นระยะพอประมาณ แล้วเราก็จะได้มีต้นหอมกินตลอดปีก็คอยตัดใบกินได้ตลอด เพื่อนๆเนี่ยแค่นี้เองเราก็จะได้มีต้นหอมกินตลอดไม่ต้องไปซื้อ เพื่อนๆเห็นไหม แค่นี้ง่ายๆเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆแค่นี้เดี๋ยวเราไว้เราก็รดน้ำแล้วเรามาดูกันว่าอีกต่อไป เวลามันงอกออกมาจะ เอามาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ